ก็ยุเขา
แซ่บปะช่างไหม
ผม
แซ่บนะ
ตับหวานบ่ตับ
ตับหวานครับ ซอยจุครับมื้อนี้ครับ
มาเด้อพี่น้อง
จุบ่ได้เว้ย เอาไหม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
หมูมี
แซ่บไปเลยครับแซ่บไปเลย เด็ด
มาเด่น
แซ่บครับแซ่บครับมื้อนี้
เอา
ข้าวเที่ยงนำกันครับ
หลอกขาครับ
ตับสดๆครับ
เอา
มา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 
โอ้ถ่ายหน้าเพื่อ
หน่อยด้วย
หมู
ข้าวเหนียวกองบางไงครับ เจียวผมครับเจียว
หมูอ่ะ มาแล้ว หมูอยู่
โอ้ อากาศยังวะ
ปั่นยังไงปั่นยังไงลูบหัวกันเด้อเดี๋ยวเขาจิตมือ
มาข้าวแล้ว
อันนี้ทุกดิบเนี่ย
กินเลยกินเลย
ผสม
หมูก็มีครับหมูก็มี
เชฟปีกระทะเหล็ก
เดี๋ยวเปล่า
30 กีบ
หมูก็มีหมูก็มี
30 กีบมันตับ
แซ่บครับแซ่บ เป็นไงครับยังไหมแซ่บปะ
ตับหวานบ่ตับ
เดี๋ยวข้าวมันกันครับ
30 กีบมันตับ
กรอบนอกนุ่มใน
แล้ว จัดป๊อปตรงนี้ตากล้องอ่ะ
หวานจ่วย
ขอเที่ยงครับขอเที่ยงครับ พักเที่ยงกันครับซอยจุซอยจุ
เรา ดับข่าวดับข่าว หน่วยทิ้ง โอ้ โหนี่ไหนเนอะ
ถ้ามีใครนี่นี่พี่อ่ะ
ร้องมี
หมูก็มีแต่มันแบบ
กินอะไรกับดอตันนะตับอ่ะ ผมมีเอง
นุ่มบ่เนี่ย
คืออยู่30 กีบพันตับครับพี่น้องครับนี่
นี่ครับ
ไอ้โชว์กล้องอันไหน
คำยังไงครับ ข้าวเหนียวปั่นยังไงครับข้าวเหนียว
เอาทุเรียนมากินกันแบบนี้ไหม ไอ้บ่าวสาวเอาทุเรียนกินกันเหนียวเนาะ
นะครับ
ทุเรียน
แซ่บอีครับแซ่บ
ล้างมือยัง หมูกะจับดิ
เขามีคันเทนาป่ะ
คันเทียหน้าอยู่ทุ่งหน้าหมดแล้ว
อ๋อถามอีก
เอารถไถไปมั่งแล้ว
อ๋อมันเรื่องมันเสียบ
นี่รถไถหน่อยด้วย
มันเอาเรื่องมันเสียบเกี่ยวกันก็
เจ๊อะไรไปกิน ฮะ
บรรยากาศยามเที่ยงครับ
เนี่ยเป็นหมันได้ป่ะมันเนี่ยดูป่ะ
ข้าวหนึ่งข้าว
เอาเนี่ย
เดี๋ยว
เอาเดียวเบิด
อันนี้งัวแก่ ฮะ
เออกินหลายคนมันเสียบ กินสองคนมันนั่นมันเหลือ
อูมามิอูมามิ
อร่อยขนาดนี้เลย
บอกลองชิมดูนั่นละของมันน่ะ
ปากจางอย่างเงี้ย มาสองคนไงลูกแม่งจังดังก็หวัง มันโบราณ น้ำพริกก็มีเว้ย แม่นับได้น้ำพริกเว้ย เป็นเจียวแล้ว
แม่พริกจะหน่อยหมดเฮ พริกอย่างเพชรเลยเฮ
โอ้แซ่บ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 แน่
เนอะ
พริกเม็ดอย่างเพชรเว้ย
พริกมันหรือเปล่า หมูพันตับ
โอ้เสียบจนเจียวไปเลยครับกำลังสวยไหมครับ โอ้ยังครับ ต้มยังครับ
ต้มขี้เพี้ย
ขี้เพี้ยโอ้ขี้เพี้ย แซ่บครับ นี่ครับยุ่งแต่ตอนแรกจนตอนสุดท้ายเลยครับ
แต่เลียเป็นยังไม่กลัวเค็มอีกแล้ว
นี่ครับ บรรเลงไหมครับ แจ่ว มาหั่นแซ่บหลายจนแจ่วเบิดครับ ครับ
ตัวเองไม่ใส่ตัวเองมากกว่าท่านเขาดิ
น้ำปลา
ไปดูจักรยาน
ข้าวคั่ว พริกผงครับ
ดูจักรยานอย่างเงี้ย
ขาดบ่ได้ครับผงนัวครับ แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีผงนัว
จะไรแซ่บไรนะ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ
สลายก็คือสลาย
เอาดีหนึ่งกันไหมที่หนึ่งไม่มีดี
โอ้ย กินออกมาเนี่ย
เอาเลย
เดือดดีๆทั้งนั้นเลย
เลือดไม่ใช่ดี
เอาออกมา ซื้อมาหลายครับ ยังเหลืออีกอยู่นี่
พอได้ก่อย
เป็นโลเลย เลือดก็มีนะครับเลือด
แต่ไปนอกไปมือทำไมกูเนี่ยเนาะ มาประเดี๋ยวใหม่
เอาซอยอีกแม่
เป็น
ใครสิกินซอยอีกวะ
ไม่ขมเนาะ อย่างเงี้ยเนาะ
เอาซ้ำนี่เลยด้วยครับผมฝากติดตามช่องนั้นนะครับจุ๊กกรู้
ได้ยกดูนิดนึง
Channel
อะไรนะ
จุ๊กกรู้ Channel ครับฝากกดไลค์กดติดตามนั้นนะครับ สวัสดีครับแล้วพอกันครับ